กว่าลูกจะเรียนจบอ่ะ มันต้องใช้เงินเยอะนะลูก
ไม่รู้เหรอแม่ ถ้าแม่ไม่ยอมซื้อรถให้ผมนะ ผมจะลาออก ไม่มีได้ไงอะแม่ ก็วันก่อนแม่เพิ่งเก็บดอกอัญชันไปขายไม่ใช่หรอ แม่เอามาเลย ผมรู้ว่าแม่มี
หมอคะมีเคสด่วนค่ะ
เร็วสิพยาบาลช้าอะไรอะเร็วสิแล้วหมออยู่ไหน
เตรียมเครื่องมือให้หมอด้วยนะคะ
หมอครับหมอหมอช่วยแม่ผมด้วยนะอย่าให้แม่ผมเป็นอะไรนะหมอไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนอะหมอต้องรักษาแม่ผมให้ได้ ถ้าแม่ผมเป็นอะไรไปอะหมอเดือดร้อนแน่
ญาติคนไข้ใจเย็นๆนะคะ
เย็นอะไรล่ะหมอแม่ทั้งคนนะ แม่ผมเป็นอะไรไปอะผมฟ้องหมอแน่
คุณคะปล่อยหมอก่อน
โรงพยาบาลเดือดร้อนแน่
ปล่อยหมอก่อนค่ะ
ได้ยินไหมหมอ
ค่ะหมอ
ได้ยินไหมหมอผมต้องรักษาแม่ผมให้ได้นะ ได้ยินไหม เฮ้ยแม่
คนไข้คะ คนไข้อย่าเพิ่งลุกค่ะ เดี๋ยวขอหมอเช็คก่อนนะคะ
นี่ฉันยังไม่ตายเลยเนี่ย
คนไข้ปลอดภัยแล้วนะคะ
ทำไมป้าไม่ตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปคะคุณหมอ
ทำไมล่ะคะ หมอรักษาคนไข้แล้วนะคะ อาการคนไข้ดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวคนไข้ก็จะได้กลับบ้านไปอยู่กับลูกหลานไงคะ ลูกคนไข้อ่ะ รักคนไข้มากๆเลยนะคะ นี่ ลูกป้ากตัญญูมากเลยนะคะ ถึงขั้นขู่หมอเลยนะคะ ว่าถ้าหมออ่ะ รักษาคุณป้าไม่ได้อ่ะ หมอต้องตายแน่ๆเลยค่ะ
กตัญญูกระทันหันนะสิคุณหมอ มันกลัวป้าตาย ไม่มีใครหาเงินให้มันใช้นะคุณหมอ
อืม อ่านลูก <laughs> ลูกรักของแม่ อืม โตไวๆนะอ่านนะ <laughs> ลูกรักของแม่ อืม ถ้าอ่านโตแล้วอ่ะอ่านอยากได้อะไรอ่ะแม่จะซื้อให้อ่านหมดเลยนะลูกนะ อืม อืม อืมอืม อืม
แม่ครับ
เอาอ่านว่าไงลูก
ผมขอเงินหน่อยได้ไหมครับ
อืมจะเอาไปทำอะไรลูก
ผมจะเอาไปซื้อของเล่นครับแม่
ลูกจะเอากี่บาทละอ่าน
ห้าร้อยครับแม่
ห้าร้อยของเล่นอะไรตั้งห้าร้อยลูก
ไหนแม่บอกว่าแม่รักผม จะตามใจผมทุกเรื่อง จะซื้อให้ผมทุกอย่างล่ะครับ
อืมก็ได้ อืมนี่ห้าร้อยแม่ให้
ขอบคุณครับ แม่ครับ อย่าลืมซื้อพิซซ่าด้วยนะครับ ผมอยากกินครับ
ได้เดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ อย่าไปไกลนะอานแม่เป็นห่วงนะ
ครับแม่
แม่ ไหนเนี่ย แม่ แม่เรียกไม่ได้ยินเหรอ อยู่ไหนอะ แม่ แม่
อะไรอ่านมีอะไรลูกแม่ทำกับข้าวให้ลูกอยู่
แม่ ผมอยากได้รถยนต์น่ะ แม่ซื้อรถยนต์ให้ผมหน่อยสิ เอาป้ายแดงเลยนะแม่ สีขาวด้วย
อ่าน แม่เพิ่งซื้อมอไซค์ให้ลูกเองนะลูก
โหแม่ ก็ไอ้มิกเพื่อนผมอ่ะ มันมีรถยนต์ขับแล้วนะ แล้วมันก็เอามาอวดผมทุกวันน่ะ เห็นแล้วก็หน้าหมั่นไส้อ่ะ คิดว่าคนอื่นเขาไม่มีปัญญาซื้อหรือไง ห่วนเอ้ย
อัน ลูกอะเพิ่งเข้ามหาลัยนะลูก กว่าลูกจะเรียนจบอะ มันต้องใช้เงินเยอะนะลูก
ไม่รู้เหรอแม่ ถ้าแม่ไม่ยอมซื้อรถให้ผมนะ ผมจะลาออก ผมจะไม่ไปเรียนอีก
ก็ได้ก็ได้ ซื้อก็ได้แม่จะซื้อให้ แต่ลูกต้องไปเรียนนะสัญญากับแม่ก่อน
รู้แล้วนะแม่ ก็ถ้าแม่ซื้อให้ผมเมื่อไหร่อ่ะ ผมก็จะกลับไปเรียน จะตั้งใจเรียนครับ
งั้นก็ไปซื้อพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้ซื้อเสร็จลูกก็ขับไปเรียนเลย แต่ว่าลูกต้องสัญญากับแม่นะว่าถ้าได้รถแล้วเนี่ยลูกจะตั้งใจเรียน แม่รักลูกนะ แม่อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี
รู้แล้วครับ งั้นเราไปซื้อรถพรุ่งนี้กันเลยนะ รักแม่นะครับ
จ้า
ครับ แล้วแม่ทำอะไรกินครับเนี่ย
แม่จะแกงเขียวหวานที่ลูกชอบไง
แกงเขียวหวานเหรอไปงั้นผมไปช่วยทำนะ แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
เอาอ่านวันนี้ทำไมกลับไวอะลูก
อ๋อ แม่ วันนี้ไม่ได้เข้าเรียนนะแม่
เอาทำไมอะ
ก็ผมไม่ชอบอาจารย์น่ะ ชอบสั่งให้แก้งานแก้นู่นแก้นี่อยู่ได้อะ อะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยบอกว่า ถ้าอยากได้อะไรอ่ะอยากแก้อะไรก็ทำเองเลยแล้วกัน แล้วก็ออกมาเลย
เอาลูก ทำไมไปพูดอย่างนั้นกับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ก็ไม่ให้จบหรอกลูก
ก็ถ้ามันจะไม่ให้จบก็เรื่องของมันสิจะไปสนใจทำไมอะแม่
ลูกลูกทำแบบนี้ไม่ดีนะลูก
โอ้ยแม่ ก็ถ้าไหนๆมันจะไม่ให้จบนะ งั้นผมก็ไม่ต้องไปเรียนนะสิ ไม่ต้องไปเรียนมันเลยเสียเวลาเปล่า
เอ้า
ไปนอนดีกว่า
อ่าน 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 อ่านถ้าลูกไม่เรียนอะแล้วลูกจะไปทำมาหากินอะไรยังไงล่ะลูก กลับไปเรียนเถอะนะลูก อ่าน อ่าน
แม่ ขอตังค์หน่อยสิ จะไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ ขอตังค์หน่อย
อ่ะเอาไปร้อยหนึ่งนะนี่แม่จะไปซื้อกับข้าว
แม่ อันนี้ของผม ร้อยเดียวมันจะไปพอใช้อะไรอ่ะ แม่ซื้อกับข้าวร้อยเดียวก็พอแล้วไปนะ ร้อนจังเลย หิวจังเลยอะแม่วันนี้มีอะไรกินบ้างครับ
แม่ทำไข่เจียวอ่ะลูก
ไข่เจียวอีกแล้วหรอ ขอตังค์หน่อยสิแม่ สามร้อย ผมว่าผมไปกินหมูกระทะเพื่อนดีกว่า
แม่ไม่มีตังค์อ่ะลูก
ไม่มีได้ไงอะแม่ ก็วันก่อนแม่เพิ่งเก็บดอกอัญชันไปขายไม่ใช่หรอ แม่เอามาเลย ผมรู้ว่าแม่มี แค่สามร้อยเองแม่
แบงค์ร้อยแม่ไม่มีอ่ะ แม่เหลือห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยก็ห้าร้อยนั่นแหละแม่
ใบสุดท้ายอ่ะตอนนี้ลูก
ห้าร้อยก็ห้าร้อยนั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับ ครับวันนี้กลับดึกหน่อยนะแม่แม่ไม่ต้องรอนะ
เป็นเวรกรรมอะไรของฉันนะเนี่ย ทำไมป้าไม่ตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปนะคุณหมอ จะได้หมดเวรหมดกรรมสักที
แม่ แม่ แม่แม่หายแล้วใช่ไหมครับ แม่ ผมตกใจแทบแย่กลัวว่าแม่จะเป็นอะไรไปอะ
ญาติคะญาติ
ถ้าแม่เป็นอะไรไปอะผมจะอยู่ยังไงอะ
ญาติคนไข้คะ อย่าเขย่าคนไข้ค่ะเดี๋ยวคนไข้จะเวียนหัว
นี่หมอ โชคดีนะ ที่แม่ผมไม่เป็นอะไรอะ ไม่งั้นนะหมอเดือดร้อนแน่ แม่
นี่แหละนะ เลี้ยงลูกผิด ทุกข์จนตัวตายจริงๆ